สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องก็ทุกคนทุกคนนะครับเด้อ งานยกครับวันนี้งานยก ตอนนี้กำลังวางแผนนะครับ ว่าจะเอาตู้ขึ้นยังไงครับ หมาลงแล้วก็ใส่กลับคือเขาครับพี่น้องครับ
วางยกแล้ว
พี่เรนปะ
เกือบเลยครับ
ได้เลย
แตกที่มันสูดนี่มันครับ ครับไฟครับพลิกบ่ได้ครับพลิกบ่ได้ต้องเกลือแล้ววัน
ว่ากันกลาง
กับยกอะไรบ้างไม่ไหน
ยกเลยบอกโอ้นักมันบอก
เอาเลยครับ
มานักบอก นี่บอก
มานะครับมานะครับตู้ ไข่ SCE แล้วครับ
โอ้ยวันไหนที่เป็นยกผู้เดียวยก
โอ้มีสีพอดีเลยเนาะ
ข้ามออกข้าม ข้ามนี่ก็นั่นเอา
นะครับ ตามคืนครับ
อะไร
ตู้ก็ไปติดเจอ
อันนี้ซื้อกับหัวขอด
ก็คือลงจริงนะครับไปนี่อ่ะ
ขึ้นขึ้นลงลงครับเพราะว่าบ่มีเวียกงานบ่มีครับ ตามภาษา ไก่เอ้ย
ขายออก
เนี่ย
แดงเลยอ่อน แดง
แนวเท่านี้เท่านี้วะ
ใช่บ่ได้บ่ได้พี่น้อง
ตัวใหญ่กว่าเก่า
เอาตู้ใหญ่กว่า เดี๋ยว
หรือลงตู้ใหญ่กว่าเก่าครับพี่น้อง โอ้บ่ได้
ต้องได้มันหลีกนะ
ผิดพลาดทางเทคนิคแล้วครับอันนี้
มาหาที่ตรงนั้น
ใหญ่ครับ ตู้ใหญ่ครับตู้ใหญ่ครับตู้ใหญ่
ที่ได้บ่
เห็นว่านี่ของแจกดิ
เอา
ใส่ต้องใส่กำลังย่างแล้ว
นั่ง
เอาเดี๋ยว
นี่มันยัง
โอ้ต้องยกดากขึ้นอีกมันเงืองดากขึ้นหน้า ว่าดากมันอันนี้อยู่ดากมันห่างมันต้องเงืองดาก
ห้องยกดันมากกว่านี้
เออแม่นเอามันนี่แหละมัน
เดี๋ยวบ่เขาต้องเอาหนา
เนี่ยน้ำมันพักมันก่อนแล้วก็
เอาออกไปเอาออกไป
มันจะไปบอกเสียงเข้ามาอีกแล้วมันยกขึ้น
เอาอยู่บ่ได้ ตัวยกได้ที่ทางตรง
เอาแล้ว
หนูมาจากทาง ไปจับอยู่พวกนี้
คอยเลยครับ
ยกตาขึ้นกันไปมัน
ตัวนั้นมันทันเขาอยู่
เออ
ยกขึ้นโต๊ะกันดันก่อนอยู่
เจ้าของเงินด้านเพิ่นมาจับไว้อยู่ตู้
เอ้า
โอ้ เพิ่นไปจับตู้ไว้อยู่หน้าเว้ย
ถ้าแจกไว้น่ะ
ขาเฮานี่บ่ทันเจ็บมันขึ้นอยู่ตรงเทิง ดึงไปพุ่นอีกก็
เออตรงล็อกตรงลอย
ตรงหัวมา ตั้ม
เสียงเสียง
เอาละครับใบหนึ่ง
ได้แล้วครับตู้หนึ่งครับ อีกทั้งหมด12ใบครับ
หนึ่งใบสองดอก12ใบครับเราจะขึ้นอีก2ใบ เฮ้ยไม่ใช่12ใบครับ
ต่อ
6ใบ เราก็จะขึ้นเพิ่มอีก2ใบให้มันเป็น6ใบนะครับ <laughs> เราไม่มีเรียกครับหรือขึ้นหรือลง
โอ้ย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  มันได้ยัง
นี่ครับไม่รู้อะไรเป็นอะไรเลยครับ สิ่งที่ใช้งานอย่างนี้ก็
อันนี้คือหนามเล็บแมว เอาไว้ป้องกันเวลา วัยรุ่นอ่อนอัว ก็โยนลงไว้ใต้รถ มันก็เหยียบเอง
พอดีหลงเอาออกรถเหยียบหัวเบิด
ไปไม่ได้
ทางใหญ่ท้องจ่อย
เมื่อเงินไม่ได้ อันไหนเป็นอันไหน
นี่ยังอีกอยู่ครับยังอีก นี่แหละ อยู่นี่แหละครับอยู่นี่ อยู่ใน6ล้อนี่
อะไรเป็นอะไร
ใบใหญ่ใบใหญ่ เสริมน็อต อันนี้คือยังนี่สัน ไม่ได้ใส่เก็บได้
ปลาปลาปลาไป ต่อไปอีกสองครับพี่น้องครับ เอามาถ่ายมาถ่ายนี่
เอาหนามัน สั่งใส่หาเลยเข้าไป เอา
แล้วก็เลยบอก
จับล้างเลย จับล้าง เอาหนามันเลย
ต่อครับพี่น้องต่อ
หาดิ
ต่อครับต่อ
กระปอนออกไปหน่อยนึงด้านหลัง
น้ำมึงเลย น้ำมึงเลย
ไป
เอาไปยังว่าพี่ เอา
งัดเข้าไปหน่อย เลยว่าทางตก ทางเข้าเขาบ่ได้ บ่ได้วะ เดี๋ยวยกให้มันขับก่อนทำได้ตาเนี่ยนะ มันต้องทำได้ขา มันก็บ่ลงเราให้มันเข้าไปเขาเลยนะ
แม่ ก็ลงอีก
ยัง แล้วมันก็ดีครับขึ้นมาแล้ว
โอ้ยหมดครับ
หลังอ้าวขายหมด เอาเองเนาะ เอาครับเองเนาะ
แม
เรียบร้อย่
มัน
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อย
เดี๋ยวจื้อ
รอบ
เป็นได้ล่ะ
ตัวนี้บ่แกะบ่
แกอยู่บ่นี่มาต่ำคือ ถอยมาถอยมาขั้นนั้นอยู่มา
ดอกบีที่ไหน
ฮะ
ดอกบีที่ไหน
โอ้ย
ดอกบีที่ไหน เรียบร้อยอีกแล้วใบหนึ่ง สวัสดีครับอีกคลิปครับเอ้าต่อครับต่อ
ต่อ
แตน
มาแล้วเอาเลย
เอามากมาต่อกันนี่ครับคลิปนี่คลิปยกตู้ครับตู้นี้บ่หนักเท่าไรหรอกครับ บ่ซ้ำใดบ่ซ้ำใดครับ
มาแล้วเอาเลย
พลิกเอาปีนเอาก็ได้ครับปีน
โอ้เร็วเร็วเร็ว เอาทางไหนก่อนทางนี้แล้ว ทางนี้มัน
ลมก็เย็นวีวี พัดไปพัดมา
มันบ่เป็นไอ้
ค่ารถ
จุดยังไงมันบ่มี
ไม่เท้าอ่ะ
มันตุลาไหม
โอเคดี
เอาสว่านมันน็อตมันไหนเลย หัวมันขึ้นไหนเลย
ให้บอก
เอาแคปตัวตีมา
แค่บอกจริง
ใส่อยู่ทางกลางนะพ่อนะ นี่เป็นสันนี่
เสร็จไปแล้วหนึ่งใบ
ใส่อยู่ทางกลางพ่อนะ เดี๋ยว
ใส่กันใส่กันไหลครับพี่น้อง ใส่กันไหล
กันไรเหมือน
ใส่หมดเลยก็ได้
ใส่กันไหล เขาเรียกกันไหลนะ
ใช่ ไหล
กันไร กันไร ก็เต็ม
มันแบบ
เจ้าถ่ายคลิปบ่ เพราะว่าเจ้าคือเฒ่าพ่อใหญ่นั่นคือกันเลยเจ้าพี่น้องเจ้าว่า เห็นว่าที่เราถ่ายคลิปดูๆ โอ้ แล้วซื้อว่าหยังนะมาหา เราของเพลงแม่ เบื่อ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 น่ะ
โอ้เท่า เอามาท่านนั่นวะ เห็นเนาะ
ชัดอยู่
หล่อใส่ เขาเป็น
เท่านั้นละ
เห็นบ่
ไปซื้อยังบุญล่ะ เอาก็ท่าเด้
เต่ากันเต่ากันเต่ายังไง
ค่อยก็ ค่อยจำบ่ได้
เต่ายัง
ฮะ
เต่ายัง
โอ้ยังลืมแอน
มา
ต่อครับตู้สองตู้สี่โอ้ตู้ใบที่สี่ครับใบสุดท้ายครับ พี่น้องสูดเอาเล่นสูดเอา
ใบซีหนึ่งเลย
ตู้สี่ตัวกระจองอยู่ข้างหลังมันก็สี่แบบ
ไอ้เงี้ยเร็ว โอ้
เอาละครับ
อ๋อ
อยู่ครับเฮ้ยยังมาถึงยังมาถึงครับยังมาถึง
นี่เปล่าเนี่ย
เปล่านะเปล่า ยังมาผี
มาเดี๋ยว
ยังมายังมาส้นส้นส้นหัวนอน
ไหนกัน
นั่นดิหัวบัก
ให้มันขึ้นไปเดี๋ยว
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
ไงหนึ่ง
ขึ้นไปดูเดี๋ยวยังไม่อีกอ่ะ
นี่หมีมาข้าง
เฮ้ย
อันมันฆ่าอยู่นั่น ขันบ่สวยก็เลยบ่ขึ้น
เฮ้ยมันตุนจริงๆอยากอะไร
ตับสีก็สองเลย
เอานี่มาก่อน
เอาล้ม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  เอาตำ ตำครับตำมุมนี่ตำมุมนี่แม่
เขาเห็นอยู่ดอก
ตำมุมนี่แม่ตำมุม
เดี๋ยวทำอีก
หักขวาหักขวาขวาขวา
เอา
ขวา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 
เอาแล้ว
เอาละครับเอาละ เอาละครับเอาแล้วเอาแล้ว
เนี่ยนะวะ
นี่ครับ
ฟิตเปียครับพี่น้องครับ
แน่นครับ
มาเดี๋ยว
สมไม้แน่นแห้งครับ
คนไหนเห็นมัน
คนละ
อยู่รถเรียน
โดดถีบสองขาเลยวะ
นี่ดอกมันบ่มีขา
รถเรียนล่ะ เอาเดี๋ยวนี้
อีกบานนึงอีกบานนึงนั่นอีกบานนึงยังไม่ทันลงล็อกอยู่ขวามือนี่ไหม
พอแล้ว มันบ่มีล็อกดอก
เพีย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 
นั่นทิป
ตีนยันเลย
ยังไงยัง มันบ่อนนี่
ตัวนี้มัน
โอ้ยนี่แหละตีของเขาไหล
เหมือนเขาไปไง
แน่นเลย
ตัวบะเกิงได้บัดนี้
ก็เย็บเขามาเย็บตัวนี้นี่เขาเนี่ย
เอามันถอยแห้งตัวนี้มันถอยแห้งอะ
ก็บ่มันแหน่นเด้มันเลยอยู่ไปน้ำกัด
ตัวบะเกิง
เย็บเขาก็เย็บตัวนี้เขาอีก
ยังไปนำยุกโง่ไม่นำ
ยัน
ก็
ยิงน็อตไว้ แล้วค่อยอยู่
เบี้ยงครับพี่
บ่ขี่รถถอยหลังไปแง่งเบรกทุ่ม
ว่ามันทำไม่ถึงกัน
เอย่างเงี้ยขี่ส้นคันนี้ก็แล้ว
ยังบ่ได้ โอ้โหพอดีเลยแม่ที่มันเสียว
เนี่ยให้น้ำมันกัน ก็ถึงกัน
เสมอบ่ได้ดอกเดี๋ยวตู่ทั้งเทิงมันจะเสมอ เออ เข้า มาลงมาเอาเครื่องลง
เอาใบบนครับใบบนมานี่ใบบนลงล่างเลยครับพี่น้อง โอ้ยโอ้โหผู้ใดมาว่างขวานไว้นี่
มันไหล
<laughs> ว่าต่ำขวานครับต่ำขวาน
เดี๋ยวสิบริต่อสาย
ฝ่าต่อได้สายฝ่าตื่นเลย
อะไรพี่น้อง ล็อกครับล็อก
หมูหันแม่หมูหันเนี่ย
ล็อกล็อกล็อกครับตอนนี้ล็อกตู้ครับล็อกตู้
โอ้กีฬา โอ้ยใหญ่แล้ว
เริ่ม
ไอ้กันเสีย
สตาร์ท
5 4 3 2
แอคชั่น
action
action
โอ
มาแล้วค้รับใบนี้นะลงมาครับลงมาข้างล่างลงมาอย่าไปอยู่ข้างบนเด้อพี่น้อง
ย
ลงครับ
มันมีสอนตัววิว
ใบที่ห้าครับใบที่ห้า
เอาจับดัง
สนาม
ทำไมนี่ก็มีสีเหลืองเหลืองนะพี่น้อง ติดขี่บ่นี่มา
ตัวสีลงเด้งนี้นะมัน
นั่นเลย
จะพูดเลยที่มันจะพูดเลย
มันติดพอดีนี่
วอดากลง
เอาลอง
ลงขึ้นเครื่องบินไหม
ยังกันเนาะบัดนี้
ได้บ่นั่นนี่
เดี๋ยว
โตนี่มวย
ไป
ว้าว เป็นอย่างดอกเอายกเอานี่
ตาจะติดลงขึ้นเครื่องบิน ออกมา
ตึงแค่นี้
นี่ครับ
ติดขี่ติดขี่ใบนี้ติดขี่พี่น้องเหลือง
ไปยังไงได้มาถือ
นั่นเห็นบ่เห็นบ่ลงตัดออกเลยนี่
แม่ปะ
ไม่ต้องตัดกันเลย
ไอ้ยัดอันนี้
เขาไม่ได้เบิ่งว่างามดอกมันดังบ่แค่นั้นล่ะ
ตัดให้กัน
วอละเทียง
ตัดตัดตัด ตัด
ไป
มันหนามาถึงกันนี่
เอาก็บ่เสมือนตัว ไม่ใช่มัน
มันสิแลนไปถอยหลังพูน
ทำให้โคตร
มันบ่อยู่ในล็อก
ต้องเที่ยวออก
วอละเถียงสมันจานหลาย
ตัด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 ก็ตัด ตัดออกเอาตัวนี้มาเชื่อมทางหลัง
ตัดออก
เอาตัด มีดอก
รอตัดเล็กครับวันนี้รอตัดเล็ก ต่อไปครับพี่น้องมาครับครับมาหากับว่าต่อไปที่6ครับ
ไอ้นั่น
เลยครับ action
เอามาขับไปไปถึงแค่จะ ไม่ ทำเลย
ตรงนี้
เดี๋ยวจิเหรอ
เอามัน
ยี่ไหมพี่
ต้องอยู่ตารางนี่ ตัวไปขับซอยให้อยู่ตารางพอ เดี๋ยวตัวมาเดี๋ยวตัวเข้ามาตอน
ลงอ่ะ
ตู้ไปขับ เดี๋ยวแบกเลย
เอาลงมาก่อนได้
ลงไปในคนเขียวไปอยู่ไม่ดู
เอาไป ไป
ได้อยุ่แต่ว่า ไงเนี่ย
มือแต่ละ
แล้วผมลงมา
ไงง่องครับไงง่อง
ไม่ปัดกวนนั่น บ่
แต่แล้วเอาแมงพุ่มๆนั่นแหล้วบ่มีแนวปัดแนวกวดแล้ว
เล็กแมงตองแต่งลงแรงลงแรง
แรงแรงอยู่
เป็นหยังล่ะ
ไงงองดี
พอแล้วพอแล้ว ปัดดีหลายมันพอดีเลยลงหัวมันแล้วนี่ เดี๋ยวมึงไม่ยิง คุณมาพัน มึงไม่เอา มายิงแย่บ่ เอาตองแนงมา คนอยู่ไหนล่ะ รู้ไหม
ไรตัวไปใส่ว่า
รู้ว่าเรื่องอะไร เอา เล็ก
เลยสถานที่
มาหาบ่เขา
มันบ่ลงหรอก
ต้องมาทำผี อะไรมันกับเขา ดันเลยดันเลย เห็นยังไง ทางนี้มันท่านลง
มันบ่ลงบ่ข้างนี่น่ะ
ลงแล้วทางนี้ นี่
มันคือบ่แจบ
ทางนี้มันท่านลงโอ้มันลงแล้ว
ลงแล้ว
นี่มันเหลือทางนี้ทางนี้
มันอยู่หนาบ่
ยึดออกมาขายเลย เป็น
มันลง
มันลง
ลงเลยนี่ ลงแล้วไงเด้ ยังมันลง
ทางนี้มันลงอยู่มันแคบกว่านี้
มันบ่แจบน่ะ
มันต้องทำตัวนี้ พอดีนี่ มันต้องทำตัวนี้ ขาเนี่ยมันต้องลง ต้อง เหนียวหมดเลย นี่หาต้น เอาไม้ไปห้องไว้
เออ
นี่แหละ ไป ห้องไว้ พอดีแหละ
บ่ยิงเลย
มึงลองใส่ มาดันมาดันหลังมา ดันหลัง
ไป
พอ ได้หลักสลับบ้านมาก
เรียบร้อยครับไปเนี่ย มือตึ๊บเลยทางนี้3 2 1 action
เดี๋ยว
ครับ
คันมันยังโอ้
วิธีการ ก็นี่เบอร์ใส่
โอ้ยลืมแท็กใหม่เว้ย
โอ้สู้สุดเลย
แท็กนี้11 นาฬิกาแล้ว
แท็กมาดิน้ำหมก
มาแล้วมาแล้วมาแล้วค่ายนี่ค่าย SCE Projector
ของแท้นักใช่ไหม
นี่ครับค่ายเหลืองๆนี่แหละครับ เหลืองๆแดงๆนี่แหละครับ
เห็นไหม
จับดาวเนี่ย
ค่ายไหนอีกแล้วครับ
จับดาวไว้จับดาวไว้
ค่ายเหลืองๆแดงๆนี่แหละครับ
ถึงบ่
บ่ อีก
ครับไปโอ้พอดี
คือเห็นนอนทางกลางบ่นี่นอนทางกลางมันจะอยู่กลางนี่
เออกลางเลย
ถอยไปอีกหน่อยนึง ถอยไปทางหำหน่อย
ไปเห็น อยู่ถึงทีเดียว มันอากำลังยกดาบ
เอาตลับเมตรบ่
ตัวนี้นี่ให้มันซักลงเลย
แม่น
ตัวแรกนี่ เอาเหล็กเสื่อมใส่เด้อ นี่ไหม ก็เหล็กเสื่อมใส่
สามเหลี่ยมรอ
พุ่นเหยี่ยวแรงบินอยู่พุ่น
สามเหลี่ยมรอไหม สามเหลี่ยมรอ
รอฟัง
เทปาติ
เอาคือหมัว ครับ รอใบต่อไปสวัสดีครับคลิปหน้าจังพอกันใหม่3 2 1 action
แอคส่วน
มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว
เอาเฮ็ดตู้ขาไปเฮ็ดจังได๋สิใส่ได้ เอ๊ะชวนอยู่ข้างล่างตักแงงๆๆอยู่หั่น เอา ก็ดีเลย ก็ดีเลยเนาะ
บ่พอดีแล้วข้างบนน่ะเอาตุงยังมาใส่อีก
มันเงยแห้ง มันเงยแห้ง
มันกลมควายดิ
ค่อย ก็ค่อยก็ใส่อีกล็อกนึง
ใส่ตัวบนน่ะตัวสั้น
เอายกขึ้น
เออ
อันแผ่นนึงได้ปะ
น่าจะ
ลองมึงมีท่าพัดเอาตัวนี้มา ใส่ แผ่นแรก
คลิปนี้ว่างก็เลยครับ
แต่ไม่ได้
เดี๋ยวพบกันคลิปใหม่